กวาดใบไม้ เก็บขยะ เมื่อยหลาย แต่ก็มีความสุขครับ มีความสุขที่ได้ ทำความสะอาด วัดวาราม
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2564 วันนี้ วัดพิชัยญาติก็ ลงกิจกรรม หรือกิจวัตรประจำวันของพระภิกษุสามเณร ในการปัดกวาด วิหารลานพระเจดีย์ ก็ได้ทำทุกวันนะวันนี้พระภิกษุสามเณร ก็ลงมาเป็นจำนวนมาก เราได้ทำ กิจกรรมอย่างนี้ มาเป็นประจำแล้วก็ทุกวันทั้งภาคเช้าและก็ภาคเย็น การได้ลงมาอย่างนี้ทำให้พระภิกษุสามเณร ได้ ไม่ทอดทิ้งนะการงานของตนเอง การไม่ทอดทิ้งการงาน นะที่ทำอยู่ นะที่ คิดว่า เป็นการทำในสิ่งที่ดีงาม ก็ เป็นการดีที่สุดนะถือว่า ไม่ละทิ้งการงานที่ตัวเอง ได้เลือกทำแล้ว การปัดกวาดกุฏิเสนาสนวิหารเป็นกิจวัตรที่พระภิกษุสามเณรควรทำเป็นอย่างยิ่ง นะเพราะเป็นการ นะสร้าง นะความสะอาดให้เกิดขึ้นกับวัดวาอาราม และก็สร้างอุปนิสัย ในการที่จะให้เป็นผู้ที่มีความหมั่น แล้วก็รักษา นะที่อยู่ที่อาศัยของตนเอง นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้วัดได้อาศัย นะพระภิกษุสามเณรด้วย ในฐานะที่พระภิกษุสามเณรได้อาศัยวัด อยู่ นั้นการไม่ละการงานนะจึงเป็นการดีนะตามภาษาบาลีที่ว่าสาธุโขชหิตะกัมมัง นะการไม่ละการงาน นะ หรือว่าการไม่ละทิ้งในสิ่งที่ตัวเองทำนะ เป็นการดีแล้ว นั่นก็ขอต้องอนุโมทนา และขอบคุณขอบใจพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติที่ได้มาช่วยกันนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะที่ได้รับชม นะขออานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงที่พระภิกษุสามเณรได้ทำ จงเป็นปฏิพรย้อนให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ประสบแต่ความโชคดีมีชัย นะปราศจากทุกโศกโรคภัย และขอให้ มีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร